ข่าวด่วนครับทุกคน สำหรับวันนี้นะครับทางด้านบอสโจยมนินก็ได้ออกมาเปิดเผยแล้วนะครับสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่มาร่วมฉากภาพยนตร์คายอ้อในวันนี้ จะได้ฟังเพลงเพชรชาวดินก่อนใครนะครับโอ้โหนะครับล่าสุดครับทุกคนทางด้านบอสโจครับก็ได้มีการออกมาโพสต์ผ่าน Facebook หนุ่มโจยมนินนามวงศาสาวน้อยเพชรบ้านแพง พร้อมเขียนแคปชั่นครับเอาไว้บอกว่าวันนี้ดีใจกับ สามร้อย คนที่ร่วมเข้าฉาก จะได้ยินเพลงใหม่อุ๋งอิง ฟังก่อนใครเพชรชาวดินนะครับ ผมฟังแล้วมันสุดจริงๆคำนี้ถ่ายครับ ดนตรีสุดจริงๆ อาจารย์จินนี่ภูไทยนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าดีใจกับทางด้าน เอฟ ซี แฟนคลับนะครับของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงนะครับทุกคนแล้วก็ เอฟ ซี บอสโจยมนินครับที่ต้องบอกว่าวันนี้เดินทางมาร่วมเข้าฉากกันเยอะแยะมากมายครับสามร้อยกว่าชีวิตเลยทีเดียวครับทางด้านบอสโจครับทุกคนก็ได้มีการให้เครดิตอาจารย์นะครับที่ทำดนตรีนะครับเพลงประกอบภาพยนตร์คายอ้อนะครับคำร้องทำนองเนี่ยเป็นอาจารย์ยุ้ยมานะศักดิ์ครับเรียบเรียงอาจารย์จินนี่ภูไทยครับแล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญในแขนงดนตรีอีกเยอะแยะมากมายครับทุกคนเนาะที่วันนี้ทางด้านบอสโจยมนินเนี่ยให้เครดิตนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าวันนี้ครับทุกคนสามร้อยท่านโอ้โหจะได้ฟังเพลงเพชรชาวดินก่อนใครเลยนะครับรวมถึงวันนี้ครับทุกคนก็จะมีซีนใหญ่ครับทุกคนที่ทางด้านบอสโจยมนินเนี่ยประกาศรับสมัครนะครับทุกคน เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงซึ่งเมื่อเช้าได้มีโอกาสคุยกับพี่พีทแม่พญาลำเพลินนะก็บอกว่าโอ้โหอุ้มอิ่มสายไหมเลยทีเดียวนะครับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยโทรหาตั้งแต่เช้าเลยบางคนนะครับอุ้มอิ่มข่าวกระแสสืบทราบมาว่าเดินทางมาเกือบหกร้อยกิโลครับทุกคนเพื่อที่จะมาเข้าฉากนี้สำหรับภาพยนตร์คายอ้อนะครับเมื่อเช้าได้สัมภาษณ์ไปแล้วสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับของน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงครับทุกคนก็ถือได้ว่าทุกคนร่วมมือร่วมใจกันจริงๆนะครับและที่สำคัญเลยคือสิ่งที่ทุกคนเนี่ยอยากจะฟังนั่นก็คือเพลงประกอบภาพยนตร์คายอ้อนี่แหละครับทุกคนซึ่งต้องบอกว่าโอ้โหแค่ได้ยินนะครับทุกคนรายชื่อผู้ที่มีส่วนร่วมแล้วเนี่ยมีแต่คนที่แบบว่านะระดับประเทศทั้งนั้นเลยนะครับที่มาทำดนตรีเรียบเรียงนะครับให้กับทางด้านน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงแล้วก็เพลงประกอบภาพยนตร์คายอ้อนั่นเองครับ สุดมากๆครับทุกคนแล้วก็วันนี้เนาะอย่างที่บอกว่าซีนใหญ่แล้วก็ฉากใหญ่แฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยเขาร่วมมือร่วมใจกันมาเพื่อ ทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับอุ้มอิ้มได้มีโอกาสสัมภาษณ์ เอฟ ซี แฟนคลับครับทุกคนเขาก็บอกว่าอยากจะมามีส่วนร่วมนะครับไม่ว่าจะมีอุ๋งอิงแล้วก็พ่อโจเนี่ยจัดกิจกรรมอะไรก็อยากจะเดินทางมานะครับไม่ว่าจะไกลขนาดไหนก็อยากจะมานั่นเองอยากจะมาเจอน้องอยากจะมาเจอพ่อโจอยากจะมาเจอ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยากจะมาสัมผัสบรรยากาศในกองถ่ายภาพยนตร์คายอ้อนั่นเองครับทุกคนวันนี้สามร้อยกว่าชีวิตนะครับทุกคนจะได้ฟังเพลงประกอบภาพยนตร์คายอ้อรวมถึงอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับทุกคนที่จะได้ร่วมเข้าฉากนี้ด้วยก็คือตื่นเต้นแบบสุดๆครับทุกคนแล้วก็ต้องบอกเลยว่า คือภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมิมองว่าไม่ใช่วาระของคนอีสาน ก็คงจะเป็นวาระของคนทั้งประเทศนี่แหละครับทุกคนที่จะมา เข้าชมนะครับบางคนไม่รู้ว่าคายอ้อคืออะไรนะครับทุกคนบางคนไม่รู้ว่าหมอลำเนี่ยก่อนจะก่อตั้งก่อนจะมาเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยต้องผ่านอะไรมาบ้าง แล้วก็แวดวงการหมอลำครับทุกคนเขาทำอะไรกันบ้าง เชื่อว่าคนทั้งประเทศเนี่ยอยากจะดูเหมือนกันนั่นเองครับทุกคนเนาะวันนี้ ขอบคุณนะครับบอสโจยมนินทร์ด้วยนะครับที่ต้องบอกว่าวันนี้เขาได้มอบโอกาสเนาะให้กับสามร้อยชีวิตนะครับที่ร่วมเข้าฉากภาพยนตร์เรื่องนี้นั่นเองครับทุกคนฟังก่อนใครเลยสำหรับเพชรชาวดินนั่นเองนะครับทุกคนก็มีการโอ้โหนี่แล้วก็มีเครดิตของเพชรชาวดินด้วยนะครับนั่นก็คือคำร้องทำนองเป็นอาจารย์ตั้มนครินทร์นะครับเรียบเรียงเนี่ยก็เป็นอาจารย์จินนี่ภูไทยด้วยนั่นเองครับทุกคนคือมีหลายเพลงมากๆนะครับมีหลายเพลงแล้วก็มีมีหลายคนที่มีส่วนร่วมนะครับทุกคนก็จะมีเพลงของน่าจะเป็นบอสโจน่าจะเป็นของอาจารย์ยุ้ยไหมครับแล้วก็ทางด้านอาจารย์จินนี่ภูไทยแล้วก็ทำดนตรีให้ในส่วนของอาจารย์ตั้มนครินทร์เนี่ยเป็นคนแต่งให้กับน้องอุ๋งอิงครับทุกคนส่วน ดนตรีก็เป็นทางอาจารย์จินนี่ภูไทยที่ทำให้กับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนั่นเองครับรอชมครับรอติดตามนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ถ้ามีช็อตไหนที่อุ้มอิ่มข่าวกระแสสามารถถ่ายให้ทุกคนได้ดูได้อุ้มอิ่มก็จะถ่ายให้ทุกคนได้ดูเนาะวันนี้ก็ตื่นเต้นมากๆครับแล้วก็ฝากทุกคนด้วยกดไลค์กดแชร์นะครับทุกคนให้กับอุ้มอิ่มด้วยเนาะแล้วก็วันนี้เป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลยที่เดินทางมานะครับสามร้อยชีวิตโหบางคนเดินทางมาหกร้อยกว่ากิโลมิ่มสัมภาษณ์ไปแล้วเมื่อสักครู่นะครับบางคนก็อยู่ใกล้ๆก็อยากจะมาเจออุ๋งอิงอยากจะมาเจอพ่อโจบางคนก็แบบว่านะอยากจะมาร่วมซีนร่วมฉากนะครับกับหนังนะทุกคนที่ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่จริงๆผู้กำกับเนี่ยพี่ใหม่ภาวัตผู้เขียนบทเนี่ยพี่เอี้ยงร่างทรงนะทุกคนก็ต้องบอกว่า ระดับมืออาชีพระดับประเทศทั้งนั้นนั่นเองครับทุกคนก็ต้องมา รอติดตามกัน ยี่สิบแปด นะทุกคนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราก็จะได้ชมกันแล้วครับทุกคน ยี่สิบแปด เดือน แปด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับภาพยนตร์คายอ้อนั่นเองครับ ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็วันนี้นะครับซีนใหญ่เขาก็มีการแบบโอ้โหตั้งเวทีกันแล้วครับทุกคนเดี๋ยวอิ่มข่าวกระแสนะครับมีอะไรที่พอซอกแซกได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาซอกแซกให้ทุกคนนะครับได้ดูได้ชมกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนด้วยที่เข้ามาชมคลิปของอิ่มข่าวกระแสนะครับเนาะวันนี้ก็ขอให้คายอ้อปังๆแล้วก็ทุกอย่างราบรื่นกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะคะ